สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือที่เกมมากคือเบผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Archaeology The New Expedition Archaeology ครับก็เป็นเกมแนว Set Collection นะครับผมที่เราจะต้องพยายามรวบรวมการ์ดครับให้เป็นแบบเดียวกันให้เยอะที่สุดครับแล้วก็เอาไปแลกเป็นแต้มนั่นเองนะครับแล้วมันจะคล้ายๆเกมชัยปุระหรือไจเปอร์นะครับที่เล่นได้สองคนนะครับที่เก็บผ้าแล้วก็พยายามเก็บผ้าได้เยอะ แล้วก็พอเอาไปขายเนี่ยมันก็จะได้ เงินที่เยอะแล้วก็ได้เงินโบนัสด้วย ถ้าเกิดว่าเราเก็บแบบได้แบบขายทีเดียวเยอะๆในแบบรูปแบบเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับอ่าก็แนวนั้นเลยนะครับเพียงแค่ Archaeology ครับมีความต่างตรงที่ว่า มันเล่นได้มากกว่า สอง คนครับ สามารถเล่นได้ถึง ห้า คนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี minor change เขาเรียกอะไรอ่ะ มี ส่วนต่างเล็กน้อยที่ไม่เหมือนกับชัยปุระ เรียกว่าความจริงมันก็ไม่เหมือนเยอะนะ มันไม่เหมือนเยอะเลย แต่ว่าเพียงแค่ระบบหลักๆ core mechanic เนี่ยมันเหมือนกันแค่นั้นเองนะครับ แล้วมันจะดีกว่าหรือแย่กว่ายังไงนะครับผม มันน่าสนุกขนาดไหนครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับกับ Archaeology ครับผม
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก
แล้วก็เรียบง่ายมากๆนะครับ ก็แค่เอาการ์ดทั้งหมดนะครับ ไม่ทั้งหมดสิ ขึ้นอยู่ว่าเล่นกี่คนนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่น สี่ เล่น สาม คนหรือ สี่ คนมันก็จะมีเอาการ์ดบางส่วนออกไปด้วยนะ ก็ลองไปดูในคู่มือก็ได้นะครับ เสร็จแล้วพอเราแยกการ์ดบางส่วนออกไปแล้วครับ เราก็จะสับรวมการ์ดที่เหลือทั้งหมดนะครับ วางไว้เป็นกองกลางครับ แล้วก็แจกทุกคนคนละ สี่ ใบนะครับ แล้วก็ขึ้นมือมานะครับ อ่า เสร็จแล้วครับ ถ้าเกิดว่าการ์ดที่แจกมาเนี่ยมันมีอย่างอื่นที่ไม่ใช่การ์ดสิ่งของเนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ กดตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมเปลี่ยนนะครับ เพราะคู่มืออ่านยากมากนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับอ่ะทุกคนก็จะได้การ์ดเต็นท์คนละใบนะครับ เอาไว้หลบพายุนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสุ่มการ์ด tomb ไม่ใช่ไม่ใช่การ์ดมันเป็น tile เลยนะครับ หนาๆเลยนะครับ สุ่มมาใช้ หนึ่ง อันในแต่ละเกมนะครับ แล้วก็ set up ไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ อย่างเช่นสุ่มมาเจออันนี้ครับอ่าอันนี้มีการ์ดสิบห้าใบ แล้วก็แยกมาสิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ยนี่มันเขียนบอกอยู่เลยนะครับ สิบห้าใบนะครับ แล้วก็แยกมาปั๊บนะครับ เขาบอกว่าเราสามารถใช้การ์ด map หนึ่ง map ครับ เพื่อที่ shuffle the chamber อะไร shuffle the chamber Name สอง type of treasure card draw ห้า card แล้วก็ keep all type ก็คือให้เราบอกชื่อการ์ดที่เราต้องการนะครับ จั่วห้าใบแล้วก็แล้วก็ถ้ามีชื่อการ์ดที่เราต้องการกี่ใบเราเอาขึ้นมือทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นความสามารถของนี้ ซึ่งนี้มันจะสุ่มในแต่ละเกมนะทำให้มีอารมณ์ไม่เหมือนเดิมนะครับ ในแต่ละเกมแตกต่าง เรียกว่าอารมณ์แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นล่าสุดผมได้อันนี้ครับ Temple นะครับที่เราสามารถใช้การ์ด map สองใบมาแลกการ์ดห้าใบที่เซตอยู่ได้ แต่ว่าจะมี ห้า ใบ สาม กองถ้าหมดแล้วก็หมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะทุกครั้งที่ขายของเนี่ยสามารถแอบดูการ์ดสักกองหนึ่งได้นะว่าเพื่อจะได้รู้ว่าเป็นการ์ดกองที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ set marketplace นะครับหรือว่าตลาดนั่นเองนะครับ โดยการจั่วสุ่มมา ห้า ใบไว้ตรงกลางนะครับ สี่ แล้วก็ ห้า เรียบร้อยครับ อันไหนเป็นแบบเดียวกันก็ stack กันไว้ก็ได้นะครับอ่าจะได้ ดูง่ายๆดีนะครับ อ่าพอถึงตาเราครับ เราก็จะทำอ่ามาดูเป้าหมายก่อนนะครับ เป้าหมายคือเราจะต้องพยายามขายของนะครับให้ได้แต้มเยอะที่สุดครับ ตอนจบเกมใครได้แต้มเยอะสุดชนะ หรือเงินนั่นเองเกมนี้แต้มคือเงินเงินคือแต้มเนี่ยอันนี้คือแต้มอย่างเช่นใบนี้ถ้าขายใบเดียวได้หนึ่งบาทขายสองใบสองบาทแต่ขายสี่ใบเนี่ยได้สิบบาทเลยนะครับเพราะฉะนั้นเก็บให้ครบสี่ใบ อันนี้จะคุ้มกว่านะครับตอนนี้ผมมีอันเนี้ยสองใบมาถ้าขายได้สิบบาท แต่ว่าเฮ้ยถ้าผมอยากได้แต้มเพิ่มล่ะผมก็เก็บหาใบที่สามมาเพื่อขายได้ยี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวเลขตรงนี้จะเป็นตัวเลขจำนวนการ์ดที่มีอยู่ในกองทั้งหมดนะอ่าก็คือมีทั้งหมดแปดใบนะครับแต่ตอนนี้อยู่ในมือแล้วแหละสองอันนี้ทั้งหมดในกองมีแค่สี่ใบเองนะครับถ้าโอ้โหถ้าเรารวบรวมได้คนเดียวเนี่ย ห้าสิบแต้มได้เลยนะถ้ามีนี้สี่ใบนะครับถึงตาเรานะครับเราจะจั่วการ์ดมาหนึ่งใบปั๊บนะครับจั่วเสร็จครับเราสามารถเลือกที่จะ trade กับตรงกลางได้นะครับวิธี trade เนี่ยทำยังไงให้ดู value ตรงนี้นะครับว่าเราอยากได้อะไรอยากจะ trade อะไรหรือเปล่านะครับอ่าอย่างเช่นอย่างเช่นผมอาจจะขอ อ่า trade นี้แล้วกันนี่ผมทิ้งใบนี้นะครับซึ่ง value มันสี่ถูกไหมนะครับผมก็เอานี้หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็อันนี้อีก value สองนะครับก็เป็นเอ้ยผมเอานี้ดีกว่าแลกง่ายกว่านะครับสองใบก็สิบสองแต้มแล้วนี่อีกสองครับสาม สี่ อ่านี่คือ market นะครับและนอกจากนั้นนอกจากที่จะเล่น market เนี่ยเราเล่นอะไรได้อีกครับเราสามารถที่จะอ่าแลกการ์ดใช้อันนี้ได้ถ้ามีการ์ด map หนึ่งอันนี่ map map อยู่นี่นะครับเนี่ยผมสามารถทิ้งอันนี้นะครับเพื่อที่จะอ่าบอกชื่อการ์ดแล้วก็จั่วห้าใบนะครับและการ์ดที่เป็นชื่อตามที่ผมบอกจะขึ้นมือหมดเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูในตาต่อๆไปแล้วกันนะครับอ่าเราสามารถเล่นได้แล้วก็สามารถขายได้ครับดูซิว่าผมขายอะไรดีผมขายนี้ดีไหมสามใบแล้วก็ได้ยี่สิบบาทนะครับอ่าหรือยังไม่ขายสมมุติยังไม่ขายก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ตาคนต่อไปคนต่อไปก็จะจั่วปั๊บแล้วก็เอาไปอาจจะมี trade อะไรบ้างไม่รู้กันสมมุติตาคนต่อไปจั่วปั๊บอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใบนี้ พอจริงมันจะมีพวกใบพิเศษด้วยอ่ะตาผมผมจั่วปุ๊บอ้าวผมได้โจรครับ thief นะครับผมโจรเนี่ยถ้าจั่วปุ๊บทิ้งทันทีครับและเราสามารถเลือกขโมยการ์ดจากใครก็ได้หนึ่งคนนะครับเวลาขโมยเนี่ยก็ขโมยแบบสุ่มนะจากข้างหลังมือเขาว่าก็สุ่มเอานะครับสมมุติผมขโมยมาแล้วได้ใบนี้มาโบ๊ะอ่าเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับผมก็สามารถที่จะ trade กับตลาดได้หรือว่าจะสามารถที่จะ ขายก็ได้หรือใช้การ์ด map ก็ได้อ่าผมอาจจะ ขอ อืม map ก็อยากได้ ตอนนี้มีแปดใบโอเคผมเล่นงี้ดีกว่า ผมขอขายนี้ก่อนขายเซตนี้ก่อนนะครับสี่ใบสิบแต้มนะเวลาขายเนี่ยก็วางไว้ด้วยกันแล้ววางไว้ข้างหน้าเราเนี่ย นะครับเป็นกองไว้ให้รู้ว่าขายในอนาคตถ้าเราขายแบบเดิมเซตต่อไปเราก็วางอีกกองนะอย่ามาปนกันให้รู้ว่าเซตเนี่ยเราขายกี่อันอันนี้ถ้าขายแค่สามใบก็อาจจะแค่สามแต้มอะไรเงี้ยนะครับแต่นี่ผมครบสี่เลยนะครับแล้วก็ ผมขอเอา map ดีกว่าผม trade แล้วกันผมเอาไปเนี้ย value สามก็สามนะเอานี้ขึ้นมือนะครับแล้วก็ขอใช้ map อันนี้ใช้ก็ทิ้งนะครับแล้วก็ผมจะต้องบอกชื่อการ์ดและจั่วห้าใบถ้าเป็นชื่อนั้นทั้งหมดผมเอาขึ้นมือผมบอกชื่อ talisman แล้วกันนะครับอ่าพอบอกก่อนจั่วให้สับก่อนนะครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า talisman มา ชิไม่มีเลย <laughs> อย่างซวยนะครับผมอ่าเนี่ยก็ประมาณนี้นะ อ่าแล้วก็ตาคนต่อไปเนี่ยเล่นเงี้ยไปเรื่อยๆครับอ่า trade ขายหรือเล่นการ์ด map เพื่อที่เอฟเฟกต์อันนี้นะครับนอกจากนั้นก็จะมีการ์ดอื่นๆด้วยนะครับอ่าหลายคนอาจจะงงอ้าวแล้วการ์ดตรงกลางตลาดตรงกลางเนี่ยมันจะ fix งี้ไหมไม่มีเติมไหมมันจะเติมเรื่อยๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่พายุเข้านะครับมันจะมีการ์ดพายุทรายคนที่จั่วได้การ์ดพายุทรายเนี่ยครับก็ พอจั่วมาปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะเลือกว่าจะใช้การ์ดเต็นท์หรือเปล่าถ้าใช้ก็ทิ้งไปเลยนะครับก็จะไม่โดนผลของพายุทรายแต่ถ้าไม่ใช้เนี่ยจะต้องทิ้งการ์ดครึ่งหนึ่งปัดลงก็คือถ้ามีห้าใบทิ้งสองใบ มีหกใบทิ้งสามใบอะไรเงี้ยนะครับเวลาทิ้งทิ้งมาตรงที่ market ทิ้งมาที่ตลาดเหมือนแบบมันโดนพายุทรายกลบไปแล้วพวกชาวบ้านเขาก็ไปเอามาขายต่ออะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้ตลาดมันเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งการ์ดเต็นท์เนี่ยใช้เพื่อหลบพายุทรายได้แต่ใช้แล้วมันทิ้งนะหมายความว่าถ้าเราใช้แล้วเนี่ยพายุทรายลูกต่อไปยังไงก็โดนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นระบบการ generate ตลาดด้วยนะครับและใครที่จั่วได้พายุพายุทรายเนี่ยจะได้จั่วการ์ดฟรีด้วยอีกหนึ่งใบนะครับเหมือนแบบเขาไม่ได้การ์ดในตานี้อะไรเงี้ยนะครับการ์ดพิเศษมีแค่นี้มีแค่พายุทรายกับโจรแค่นั้นเองนอกนั้นก็ดูง่ายความจริงก็มี map อีกอันนึงเนาะที่เอาไว้เล่นกับ tomb นะครับหรือเอาไปขายก็ได้ถ้าขี้เกียจเอามาเล่นกับ tomb นะก็สามแต้มนะครับเกมเล่นแค่นี้ เล่นจริงง่ายมากถึงตาจั่วนะครับแล้วก็เอ้ยจะ แลกเปลี่ยนหรือเปล่าจะขายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับวนไปเรื่อยๆจนกว่าการ์ดหมดครับพอการ์ดหมดปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ยังเล่นต่อได้นะครับแต่ว่าใน turn ที่เล่นต่อจะได้แค่ขายเท่านั้นแหละยังทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับแต่ไม่มีให้จั่วแล้วก็ไม่ได้จั่วนะแต่ก็ยังแลกเปลี่ยนยังขายได้อยู่นะครับแต่แค่ไม่ได้จั่วเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตอนจบเกมเนี่ยมานับแต้มรวมจากกองที่วางอยู่ข้างหน้าเราทุกๆกองเนี่ยครับใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะครับนี่คือ Archaeology The New Expedition นะครับเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม
บี Wish ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆ จำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
Archaeology ครับความจริงก็เป็นอีกเกมที่เก่าประมาณหนึ่งนะผมเล่นมานานแล้วนะครับหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งได้มีเป็นของตัวเองนะครับก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันนะครับอย่างน้อยจะได้รู้จักเกมใหม่ๆด้วยกันนะครับเผื่อยังหาซื้อได้อยู่เพราะว่าน่าจะยังพอหาซื้อได้อยู่เพราะเกมก็นอกกระแสนะไม่ได้ดังอะไรมากนะครับแล้วก็เป็นของค่าย Z-Man ที่ปิดตัวไปแล้วนะก็เลยน่าจะหาซื้อยากระดับหนึ่งนะครับ Archaeology ครับก็ ก็เป็น set collection อ่ะง่ายๆนะครับสอนง่ายมากนะแต่คู่มือเขียนเขียนแบบน่ากลัวมากคือเขียน คือแบบคู่มือมันหนาเกินความจำเป็นมากอะนะครับแล้วก็เขียนอะไรกำกวมคือเขียนกำกวมและเน้นยาวไว้ก่อนเลยทำให้แบบถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วอ่านคู่มือเล่นเองเนี่ยก็ยากระดับหนึ่งเลยนะครับ <laughs> แต่ถ้าเออมาดูสอนเล่นอะไรเงี้ยโหโคตรง่ายนะครับมันแค่จั่วการ์ดใบเดียวแล้วก็จบตาแค่นั้นเองนะครับผัดกันไปเรื่อยๆนะจะขายก็ขายจะแลกก็แลกนะครับหรือถ้าเจอการ์ดอีเวนต์ก็ค่อยมา resolve กันแค่นั้นเองนะครับคือเข้าใจง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สอนง่ายมากเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนว set collection ง่ายๆนะครับผมอ่าอย่างแบบแนวชัยปุระหรือแนวซูชิโกหรืออะไรก็ตามนะแนว set collection เนี่ยเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ tomb เนี่ยที่ทำให้เฮ้ยมันมีความแปลกใหม่ในหลายๆ ครั้งที่เล่นเนาะนะครับส่วนอย่างอื่นก็ก็ระบบง่ายๆอ่ะเพราะว่าเกมนี้ก็เน้นแบบ mass อยู่แล้วนะก็คือใครเล่นก็ได้นะครับแบบ Family Weight ง่ายๆเลยนะครับ แต่ครับ <laughs> มีแต่นะมีแต่คือก็จริงอ่าขอขอชมให้หมดกันแล้วกันคือก็จริงอ่ะเกมนี้เนี่ยก็เป็นสูตรสำเร็จของความสนุกอยู่แล้วนะครับเรียกว่ายกสูตรสำเร็จของความสนุกของเกมแนว Set Collection เนี่ยมาได้อย่างครบถ้วนนะครับ อ่าที่มีแต่เพราะอะไรอย่างแรกคือเรื่องของการ set up ครับผมเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกมที่ set up และต้องคอยแยกการ์ดออกแยกการ์ดเข้ามากๆมันทำให้ คือเกมแนวนี้มันควรที่จะแบบเฮ้ยอยากเล่นก็เล่นอ่ะอยากเล่นก็หยิบกล่องมาแล้วก็สับๆแล้วก็เล่นเลยอะไรเงี้ยเนาะอันนี้กลายว่าหยิบมาก็ต้องมาลื้อลื้อลื้อการ์ดออกอ่ะลื้อการ์ดออกเสร็จแล้วก็ นั่นแหละมันต้องมาลื้อการ์ดออกอ่ะคือการลื้อการ์ดออกเกมนี้เนี่ย มันก็ ก็ มันคือเหมือนเป็น signature เกมสมัยเก่าๆอ่ะมันเพราะเกมมันก็เก่าแล้วแหละมึงแหละที่เขาเออไม่ค่อยให้ความไม่ค่อยให้ความสำคัญเกี่ยวความ เรียบง่ายในการ set up สักเท่าไหร่นะครับเขาก็คงคิดว่าเออการ set up เนี่ยมันก็เป็น ส่วนหนึ่งของคนเล่นบอร์ดเกมอ่ะยังมึงจะเล่นบอร์ดเกมมึงก็ต้อง set up อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้สนใจที่จะช่วยทำให้ผู้เล่นบอร์ดเกม set up ได้ง่ายหรือยากอะไรยังไงนะก็ก็เป็นอีกเกมที่ความจริงมันเป็นเกม fast pace เป็นเกมแบบอ่าอยากเล่นก็เล่นอ่าสอนง่ายอ่าเล่นเสร็จจบ rematch ได้แต่มันดัน มีความยุ่งยากในการ set up ระดับหนึ่งนะครับถ้าเทียบเกมแนวนี้อีกหลายๆเกมนะครับก็ก็อันนี้ก็ขอตินิดนึงนะครับความจริงมันก็สามารถออกแบบให้ set up ง่ายได้นะอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของดวงครับอ่าผมขอเทียบกับชัยปุระแล้วกันเพราะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ดังมากๆเลยนะถ้าพูดถึงเกมแนวนี้นะครับหรือพอจริงหรือซูชิโกก็ได้นะครับเพราะเกมนี้เนี่ยโอเคมันจั่วตาละหนึ่งใบครับโดยที่การจั่วมันสุ่มมันสุ่มเลยซึ่งเกมนี้ปกติมันก็จะสุ่มอยู่แล้วแหละมันเป็นการ์ดเนาะไม่ว่าจะชัยปุระหรืออะไรก็ตามนะครับแต่กับเกมนี้เนี่ยแต่ละใบมี value ไม่เท่ากัน อ่ามันไม่เหมือนอ่าชัยปุระอันผมขอเทียบชัยปุระเลยหรือไจเปอร์นะถ้าใครไม่รู้จักชื่อไทยชื่อภาษาอังกฤษแต่ก่อนมันชื่อว่าไจเปอร์แต่ว่าไจเปอร์มันก็มันคือเมืองชัยปุระแหละชื่อไทยก็เลยกลายเป็นชัยปุระนะครับอ่าก็คือถ้านั้นอ่ะมันจั่วได้อะไรมามันคือมันไม่สนเลยว่าเฮ้ยเราจะไม่ได้รู้สึกว่าดวงเราแย่หรือดวงเราดีเพราะว่าสิ่งที่เราจั่วมาเนี่ยอ่าขอแค่มันซ้ำกับสิ่งที่มีอยู่ในมือหรืออยู่ในตลาดแล้วเราสามารถที่จะขายได้จำนวนเยอะๆเราก็รู้สึกดีนะครับและยิ่งแบบเฮ้ยถ้าเป็นอะไรที่อีกคนนึงยังไม่ขายเนี่ยแล้วเรารีบขายก่อนมันก็จะได้แต้มเยอะกว่าอะไรเงี้ยผมก็ชอบ dynamic ตรงนี้นะแล้วก็ชอบตรงที่ว่า ผมเกมอ่ะคือผมไม่ชอบเกมที่จั่วแล้วมันรู้สึก รู้สึกจั่วห่วยจั่วดีอ่ะนะครับอยากชอบแบบเกมที่เอ้ยจั่วมาโอเคมันเป็นการ์ดคนละประเภทก็จริงแต่ว่าเฮ้ย situation ในการดีกับการห่วยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ situation ณจังหวะนั้นเออผมชอบแบบนี้มากกว่าเรื่องอย่างนี้อย่างเช่นซูชิโกอะไรเงี้ยนะที่เรา draft การ์ดกันเนี่ยนะครับบางทีเฮ้ยเรา draft มามันเฮ้ยมันมีอันนี้ว่ะอันนี้ก็แต้มเยอะอันนี้ก็แต้มน้อยหรืออันนี้อาจจะแต้มน้อยหน่อยแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยใน situation นี้อันนี้มันดีสุดอะไรเงี้ยนะครับแต่เกมนี้มันไม่มันจั่วแล้วก็ยัดขึ้นมือไปเลยแล้วก็ trade กันตรงกลางเพราะมันมีการ trade นี่แหละครับมันเลยมีความรู้สึกแบบนั้นได้นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราจั่วมาได้การ์ด value หนึ่งเนี้ยมันก็จะแทบเอาไปแลกอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมในขณะเดียวกันถ้าเราจั่วมาได้การ์ด value สามหรือ value สี่เงี้ยคือต่อให้เราไม่ต้องการของแบบนั้นก็ตามอาจไอ้การ์ด value สามนั้นเราอาจจะแบบไม่ไม่มีซ้ำเลยในมืออะไรเงี้ยเราขายยากขายไปก็แต้มน้อยแต่เรายังสามารถเอามา trade กับตรงกลางได้ไงซึ่งการ trade กับตรงกลางมันก็แทบจะได้ไอ้ value หนึ่ง สามใบเลยหรืออาจจะ value สอง หนึ่งใบ value หนึ่ง หนึ่งใบคือแบบมันคุ้มค่ากว่าการจั่วได้ตัว value หนึ่งอะนะครับและจุดที่ชอบอีกจุดหนึ่งความจริงก็มีเรื่องของพายุทรายด้วยนะที่เป็นอารมณ์ push your luck เนาะเพราะเกมนี้เราต้องพยายามเก็บการ์ดในมือให้ได้เยอะๆครับในการแลกแต้มแต่ว่า เราก็ต้องอย่าโลภเกินไปถ้ามัวแต่โลภเก็บการ์ดเยอะๆเนี่ยพายุทรายมาทีมันทิ้งนะแล้วมันทิ้งครึ่งหนึ่งหมายว่าถ้าเราเก็บทีแปดใบทิ้งไปสี่ใบเลยสี่ใบมันคือหายไปสี่ตาเลยเพราะว่าตานึงมันจั่วได้แค่ใบเดียวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอ่ามันก็เป็นระบบ push your luck ที่สนุกดีนะครับแล้วก็มีระบบ take that นิดหน่อยเนาะเพื่อที่จะเป็น catch up mechanic นะเวลาถ้าเกิดว่าเล่นสามคนขึ้นไปอะไรเงี้ยคนที่แต้มมีเยอะก็มักจะโดนลุมขโมยอะไรเงี้ยเพื่อที่ทำให้อ่าตอนจบเกมมันก็มีความสูสีขึ้นมาได้นะครับก็ก็ ก็ดีสุดท้ายมันก็เป็นเกมที่ ใช้ได้เลยนะครับกับ Archaeology The New Expedition ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็น Good Game ครับก็เป็นเกมที่ดีเล่นสนุกนะครับผมแล้วก็ผมก็เล่นไปน่าจะ ห้าหก รอบแล้วนะครับสนุกดีนะครับแต่มันก็ยังอยู่แค่ในคำว่าสนุกดีเนาะ <laughs> นะครับแต่ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงถ้าเกิดว่าเออเจอลดราคาด้วยนี่ก็จริงก็ไม่ต้องคิดมากเลยถ้าเกิดว่าคุณชอบแนวนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าสูตรสำเร็จในความสนุกก็อยู่ในนี้อยู่แล้วแต่ว่าเพียงแค่เล่นมันก็รู้สึกจำเจ แล้วก็ อ่ามันก็มีอะไรขัดใจนิดหน่อยนะตอนช่วง set up อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวอาจจะลองคิด house rule แบบไม่ต้องแยกการ์ดออกสับรวมแม่งเลยเออเวลาเล่นคนน้อยหน่อยก็อาจจะแบบจั่วสองมั้งไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวก็ต้องก็ต้องไปลองกันดูนะครับไปลองกันดู โอเคครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้ Archaeology The New Expedition นะครับ ก็ไม่รู้จะหาที่ไหนแล้วเนาะ มันเก่าแล้ว ยังไงก็ลอง search ดูแล้วกันนะครับ ก็หรือไม่ก็ลองไปถามร้านสปอนเซอร์ผมก่อนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bewish หรือ Minbook นะครับ ได้ทั้งใน Shopee แล้วก็ทั้งใน Facebook เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้